มีหลักธรรมะนะที่จะเป็นประโยชน์ นะ ในการ ศึกษานะในการเข้ามาโยนิโสมนสิการนะเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมนะ พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่า ประธานสี่นะในฐานะแห่งสัมมาวายาโม ภิกษุทั้งหลาย ประธานสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างอย่างไรเล่า สี่อย่างคือสังวรประธาน ประหารประธาน ภาวนาประธาน และก็อนุรักขณาประธาน สังวรประธาน เป็นอย่างไรเล่านะภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียรประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อจะยัง อกุศลธรรม อันเป็นบาป ที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสังวรประธาน ภิกษุทั้งหลายประหารประธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อจะละอกุศลธรรม อันเป็นบาป ที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ประหารประธาน ภิกษุทั้งหลายภาวนาประธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าภาวนาประธาน ภิกษุทั้งหลาย อนุรักขณาประธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายนี่เรียกว่า อนุรักขณาประธาน ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลคือประธาน สี่ประการ นะ จากพระสูตรนี้นะจากสุตตันตะนี้นะสรุปได้ว่า นะ สิ่งที่เรียกว่า ประธานสี่ ก็คือสังวรประธานประหารประธานภาวนาประธาน นะ อนุรักขณาประธาน นะ สังวรประธานสรุปสั้นๆก็คือ นะ เป็นการระวัง นะป้องกันอกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิด นะ ไม่ให้เกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าสังวรประธานนะ ส่วนที่เรียกว่าประหารประธาน หมายถึงนะ ให้ละอกุศลธรรมทั้งหลาย นะที่บังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าประหารประธาน ส่วนภาวนาประธาน นะหมายถึงว่า กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด เนี่ย ให้กระทำให้เกิดขึ้นอันนี้เรียกว่าภาวนาประธานและก็สุดท้ายอนุรักขณาประธาน ก็คือกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว มีแล้ว นะ ทำความเจริญให้งอกงามยิ่งขึ้น นะนี่คือประธานทั้งสี่นะ นี่คือ ธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ